สวัสดีค่ะ
ดีค่ะดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับน้ำผึ้งอีกแล้วค่ะ ในรายการ แอ่วออนทัวร์กับสุภาฟาร์มผึ้งค่ะ วันนี้พาทุกคนมาแอ่วกันที่บริเวณศาลากลางนะคะ กับร้านที่ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวรสเด่นค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะแม่
ค่ะ ชื่ออำนวยพรเปานินค่ะ
เจ้า
จ้ะขายก๋วยเตี๋ยวมาประมาณ32 ปีแล้วค่ะ
32 ปีนี้ลูกค้าเป็นใครคะแม่
ค่ะ ก็มีส่วนราชการแล้วก็ ขาจรนักท่องเที่ยวแล้วก็มีขาประจำค่ะ จ้ะ
ถือว่ามีขาประจำ32 ปีแล้วเนาะถือว่าเมินมากๆเลย
ค่ะ เปิดมานานละ
โอ้อายุจะเท่าผึ้งแล้วอะ <laughs> ค่ะแล้วเมนูที่ใช้น้ำผึ้งของร้านเปียอย่างพ่องคะแม่
<laughs> มีมะนาวน้ำผึ้งค่ะ แล้วก็มีอะโวคาโดปั่นน้ำผึ้ง
อะโวคาโดปั่นน้ำผึ้ง
และ ค่ะอะโวคาโดปั่นนมน้ำผึ้งค่ะ
แล้วทำไมร้านนี้ถึงใช้น้ำผึ้งของสุภาฟาร์มผึ้งคะแม่
ค่ะ น้ำผึ้งเขาเข้มข้นแล้วก็หอมดอกลำไยค่ะ จ้ะ
อันเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าน้ำผึ้งอะโวคาโดปั่นน้ำผึ้งของร้านก๋วยเตี๋ยวรสเด่นเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
ไปกันเลย
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูอะโวคาโดปั่นน้ำผึ้งแม่ก็ค่ะแม่
ค่ะ
แล้วก็นอกจากขายที่นี่แล้วค่ะอะโวคาโดปั่นขายที่ไหนแหมคะแม่
ขายที่ถนนบัวลายค่ะแล้วก็ถนนท่าแพ บัวลายนี่มีวันเสาร์ถนนท่าแพนี่จะเป็นวันอาทิตย์ค่ะ
ใครติดใจจากที่นี่นะคะ ก็ไปตามกินกันที่ฮั่นได้นะคะ
ค่ะ
แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีเมนูน้ำผึ้งมะนาว
ค่ะมันน้ำผึ้งมะนาวน้ำหอมค่ะค่ะ
น้ำหอม นอกจากนี้นะคะก็ยังมีเมนูก๋วยเตี๋ยวอีกหลายเมนูเลยค่ะ ที่จะให้
ค่ะ
ทุกท่านมาชมมาชิมได้นะคะ วันไหนพ่องคะแม่
ค่ะ
ทุกวันเลยหรือเปล่า
ก็ ทุกวันค่ะแต่หยุดวันที่15 16ของเดือนค่ะ
ค่ะร้านเปิดปิดกี่โมงคะ
ร้านเปิด7 โมงเช้านะคะแล้วก็ ปิดก็ประมาณ4 โมงเย็นค่ะ
อันแม่ฝากเบอร์โทรติดต่อไว้หน่อยค่ะช่องทางติดต่อ
ค่ะ เบอร์โทรมี 053-122-335 ค่ะแล้วก็เบอร์ 089-757-2962 ค่ะ
นอกจากนี้แม่ก็ยังฮับ งานนอกสถานที่ตัว
ค่ะ
ติดต่อมาได้เลยนะคะครบเครื่องมากๆค่ะร้านนี้
ค่ะ ค่ะ
สำหรับ แอ่วออนทัวร์ สัปดาห์นี้ค่ะจะต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ